นี่คือคอลเลกชันพิเศษระหว่างแบรนด์ Daybreak ครับเขาทำ collaboration กับศิลปิน หนึ่ง Mil ครับ Daybreak เนี่ยเป็นแบรนด์ไทยนะครับ หลายคนน่าจะเห็นใน ad มาบ้าง จุดขายของเขาเลยนะครับ เขาเป็นแบรนด์ที่ใช้วัสดุใช้การผลิตที่ eco มาก ๆ และนี่เป็น sneaker collaboration ครั้งแรกของเขาเลยครับ และจับกับศิลปิน หนึ่ง Mil ด้วยผมว่าหลายคนต่อให้ไม่ฟังก็รู้จักคนนี้ คอลเลกชันนี้จะมีชื่อว่า Never Give Up ครับ Never Give Up เนี่ยมันเป็น tagline หรือมันเป็น motto ของ หนึ่ง Mil อยู่แล้วครับ ซึ่งเขาใช้มานานแล้ว ในคอลเลกชันนี้เนี่ยมันจะมีทั้งตัวที่เป็นสินค้าแยกๆ มันมีหลาย item นะครับ มีเสื้อผ้าด้วย ซื้อแยกก็ได้ หรือใครอยากซื้อ box set แบบนี้ที่เป็น limited ก็มีเหมือนกันครับ วันนี้ผมก็เลยจะเอา box set มาให้ดูว่าข้างในเนี่ย ถ้าซื้อแล้วมันมีอะไรบ้าง แล้ว item หน้าตาเป็นยังไงบ้าง detail แรกก่อนเลยครับ ถ้าเราดูรอบๆกล่องเนี่ยครับ เราจะเห็นว่ามันเป็นมีลายกราฟิกอะไรอยู่ใช่ปะมันจะเป็นกราฟิกที่เป็นลายงูครับ ผมว่าเห็นแล้วก็รู้แล้วมันเป็นลายงู แต่ว่ามันมีคอนเซปต์อยู่ครับ มันไม่ใช่แค่งูเฉยๆคำว่า never give up เนี่ยเป็น motto ที่ หนึ่ง Mil เขาใช้มานานแล้วครับ ซึ่งผมว่ามันเป็นเหมือนแบบ mentality อ่ะของศิลปินของนักกีฬาทุกคนก็จะมีสิ่งนี้อยู่ ซึ่ง never give up เนี่ยครับ ถ้าเอาตัวอักษรแรกมา N G U never give up เนี่ย พอมันอ่าน N G U มันจะอ่านว่างูครับ ซึ่งผมชอบคอนเซปต์นี้มากๆ ผมชอบการตีความแบบนี้มากๆ เราอาจจะได้ยินคำว่า never give up มาบ่อยใช่ปะแต่ว่าแต่การแปลง tagline จากภาษาอังกฤษที่ตัวเองชอบมาเป็นภาษาไทย แล้วมันเป็นคอนเซปต์ที่ชัดเนี่ยโหชอบผมโคตรชอบเลยผมรู้สึกว่า อันเนี้ยมันอาจจะเรียบง่ายนะครับ แต่มันดีมากเลยอะอ่ะ unbox เลยนะครับกล่องดูดมากเลยอะนี่ครับเอาเอาฝานี้มาข้างนอก มันก็จะมีตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นกราฟิกงูงูเลย ซึ่งงูเนี่ยเขาก็จะใช้ใน item อื่นๆในคอลเลกชันนี้ด้วย รวมถึงตัว merch ของ หนึ่ง Mil เขาเอง แล้วก็มีพวกสาดสีอะไรเงี้ยนี่เป็น element ของเขา ตรงนี้จะเป็นโลโก้ครับ Never Give Up หนึ่ง Mil X Daybreak อ่ะ ดูของข้างในกันครับฮึบสิ่งแรกครับ นี่ packaging อันนี้เป็น packaging ของ Daybreak นะผมเดานะ ซึ่งมันเป็นถุงเหมือนถุงพลาสติกแบบสัมผัสมันจะแปลกๆหน่อยครับเขาเขียนว่าอันนี้ครับ This package isn't made from plastic อันนี้ไม่ใช่พลาสติกครับ โอ้ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไรนะ โอ้แต่สัมผัสมันดีมากเลยครับ นี่มันไม่ใช่พลาสติกจริงเหรอ โอ้เขาเขียนไว้ตรงนี้ครับว่าทำมาจาก natural material ครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมไม่เคยเห็นแบบนี้เลยนะ แกะออกมาก่อน item แรกจะเป็นหมวกครับ หมวก never give up แล้วก็มีงูตรงนี้ ป้ายเป้ยอ่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว ใส่เลยแล้วกันนะครับ เป็น snapback นะครับ เป็นทรงแบบ trucker ก็คือข้างหลังเป็นตาข่าย ข้างหน้าบุโฟมหน่อยเอาป้ายออกปึ๊บผมใส่ประมาณนี้นี่ครับ ประมาณนี้ครับอ่ะมาไปแล้ว item แรก item ที่สองครับ ที่อยู่ใน box set นะ เป็นถุงเหมือนกันครับ อันนี้เสื้อครับ นี่ครับ เสื้อตรงหน้าอกจะเขียนว่า never give up ครับ ข้างหลังก็เป็นเป็นกราฟิก อันนี้ใหญ่เต็มหลังเลยครับแบบนี้ แขนข้างซ้ายมันจะเป็นโลโก้ Daybreak เป็นปักนะครับ ไม่ได้เป็นสกรีน แต่ตัวเสื้ออย่างเงี้ยเป็นสกรีนครับ ซึ่ง detail เสื้อเนี่ย ข้างหน้านอกจากจะมีโลโก้นี้แล้วเนี่ย ข้างล่างมันจะมีลาย color splash เป็นแบบหยดสีสาดสีอยู่ ข้างหลังก็จะเป็นลายเนี่ยครับลายใหญ่ๆ ไอ้งูเนี่ยสวยนะครับ พอมันเป็นสีเขียวเนี่ยผมว่าสวยเลย มันตัดกับอันนี้ดี หมวกเนี่ยครับ หมวกอันนี้นะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพั พันสี่ร้อย บาทครับ ส่วนเสื้ออยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับ อันนี้ผมได้ไซส์ M มาแต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นทรงแบบ oversize หนึ่งไซส์ครึ่งอะเออ oversize ประมาณหนึ่งครับ ทีนี้ครับกล่องมันเป็นกล่องสองชั้นข้างในมันจะมีอันนี้เราจะเอาอันนี้ออกมา กล่องดีเลยครับ กล่องแข็งมากเลยอ่ะ ไม่มียวบเลยนะ packaging มันดีมันก็ต้อง appreciate หน่อย เปิดมาข้างในจะมีรองถุงที่มีรองเท้าที่อยู่ในถุงอีกทีครับ นี่ครับคือ Daybreak x หนึ่ง mil ครับคอสูงมาก โมเดลนี้เป็นโมเดลที่เขาขึ้นรูปขึ้นทรงขึ้นมาใหม่เลยนะครับ Daybreak เนี่ยมีรองเท้ารุ่นที่เป็นพื้นแบบนี้อยู่แล้วครับ แต่รองเท้าที่ upper แบบนี้ไม่มีนะครับ เพราะนั้นเขาขึ้นใหม่หมดเลยครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมให้คะแนนตัวแรกเลย เพราะรู้สึกว่าการทำ collaboration เนี่ย ถ้ามันทำให้มันยิ่งตื่นเต้นกว่าที่เขามีได้เท่าไหร่ยิ่งดีครับ เขาลงทุนขึ้นโมลใหม่เลยอ่ะมาดู detail กันครับ ข้อเนี่ยมันเป็นข้อที่สูงมากเดี๋ยวผมเทียบให้ดูนะถ้าผมเอา Air Jordan หนึ่ง มาเทียบครับ อันนี้ทรงปี แปดสิบห้านะข้อมันจะสูงกันนิดนึงครับ สูงกว่าอีกประมาณนึงเลยเห็นปะแล้วก็ความ อ้วนอะไรเงี้ยค่อนข้างชัดกว่ามากๆ วัสดุที่เขามาใช้ครับ เขาบอกว่าเขาไปหาผ้ายีนที่มันเป็น dead stock ยีน เพื่อมาใช้คู่นี้โดยเฉพาะเลยครับ detail ข้างหลังเราจะเห็นว่าเป็นผ้ายีนใช่ปะแล้วก็ไปจนถึงลิ้นลิ้นเนี่ยครับ ก็จะเป็นผ้ายีนด้วยเป็นยีนแบบฟอกๆนิดนึงสองคู่เนี่ย ตรงนี้เป็นโลโก้ Daybreak ครับ ข้างซ้าย ส่วนข้างขวาจะเป็น I love one mil แล้วก็มี detail แบบสาดสีอะเชือกครับ เชือกเป็นเหมือนไนลอนอะไม่เชิงไนลอนเป็นเหมือนแบบ poly หน่อยๆอะเขาบอกว่าอันนี้มันเป็นด้ายมันเป็นด้าย spun ครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจนะมันคืออะไร แต่ว่าตรง toe box เนี่ยครับ อันนี้เป็นหนังปั๊มลายงูมาเลยครับ นี่คือหนังเป็นแบบ bio leather ด้วยนะครับ เป็นหนังที่ eco อ่ะปกติ ซึ่งไอชิ้นส่วนที่เป็นหนังเนี่ย มันจะลามไปถึงตรงนี้ตรงขอบรูรอยเชือกนี้เลย และพระเอกอีกอันหนึ่งนะครับ คือวัสดุที่อยู่ตรง panel ข้างๆนี่ครับ อันนี้มันเป็นเหมือนผ้าที่ให้ความรู้สึกเหมือน canvas ที่ละเอียดหน่อยๆ แต่จะเห็นแบบเห็นขุยมันออกมาบ้างเล็กๆ น้อยๆ บางจุดครับ ไม่ใช่ทั่วทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งอันนี้จริงๆแล้วเนี่ยเป็นวัสดุที่เรียกว่า hemp ครับ หรือใยกัญชง ซึ่งอันนี้คือพระเอกของ Daybreak เหมือนกันครับ Daybreak เนี่ยต้องผมเล่าก่อนว่าเขาจะเป็นแบรนด์ไทยที่จริงๆ แล้วเขาเป็นโรงงานผลิตรองเท้ามาก่อนครับ มาเกินแบบ สี่สิบ ปีอะแล้วเขาก็เลือกที่จะทำแบรนด์ของตัวเอง มันเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงสามารถสร้างพื้นสร้าง upper ขึ้นมาใหม่ สร้างรองเท้าโมเดลใหม่ๆ ได้ทันทีที่เปิดแบรนด์ นั่นเป็นเพราะว่า know how แล้วก็ resource ของเขาค่อนข้างเต็มที่อยู่แล้วครับ ผมขออนุญาตคั่นรายการด้วยการเอารองเท้า Daybreak มาให้ดูนิดนึงครับ Daybreak มันจะเป็นกล่องแบบนี้ครับ กล่องที่พิมพ์สีเดียว และเป็นกล่องลังธรรมดา มีหูหิ้วอย่างนี้ด้วยครับ การพิมพ์แบบนี้มันก็จะประหยัดหมึกแล้วก็รีไซเคิลได้ง่ายกว่า ผมอะไออันเนี้ยก็อันนึงนะ แต่ว่าเขาส่งอันนี้มาให้ด้วยแล้วผมเพิ่งเคยจับ packaging จริงๆ ผมรู้สึกว่ามันเป็น packaging ที่ที่ค่อนข้างสนุกมากๆเลยครับ มันไม่ใช่แค่กล่องรองเท้าธรรมดาเขาพยายามดีไซน์ให้มันมีแบบลายปริ้นข้างในอะไรเงี้ยจะเขียนว่า kindly grow from nature together แล้วก็อันนี้อีก ดีทง detail อะไรเงี้ย จริงๆมันอยู่ในถุงนี่แหละ ผมเปิดแล้ว นี่ครับ อันนี้คือหนึ่งในโมเดลของ Daybreak ครับ เขาเรียกตัวนี้ว่า T-City Platform ครับ ซึ่งถ้าเราดูใกล้ๆไอ้เนื้อผ้าตรงนี้จะเห็นเลยว่ามันเป็นใยกัญชงทั้งหมดที่มันมี texture คล้ายกับตัว One Mil จริงๆ ก็คือคล้ายๆ canvas แล้วก็มีขุยบ้างเป็นบางจุดครับ อันนี้เป็นใยกัญชงทั้งทั้งตัวเลยนะครับ รวมถึงลิ้น ซึ่งรุ่นนี้ครับ T-City Platform เนี่ย พื้นของเขาเนี่ยเป็นพื้นเดียวกันกับตัว One Mil เห็นปะเขาไปเอาพื้นยืมพื้นนี้มา แต่ upper ใหม่หมดเลย เออวันก่อนผมลองใส่ ผมได้ใส่อันนี้แหละ แล้วก็รู้สึกว่าความสบายมันใช้ได้ประมาณนึงเลยนะครับ insole อ่ะมันค่อนข้างหนาและนุ่มมากๆ แล้วข้างในเนี่ยผมไม่รู้เขาทำยังไงแต่ว่ามันเหมือนมันมี compression ก็คือมันเหยียบแล้วมันกดลงไปได้อีกประมาณนึงอ่ะ มันทำให้รองเท้ามันไม่กระด้างอะครับ จริงๆรองเท้าอันเนี้ยผมบอกวันผมไปงานมาครับ ผมไปงานเปิดตัวมา แล้วผมบอกแบรนด์ไปด้วย ผมพูดบนเวทีด้วยว่า จริง ๆ ผมไม่อินกับรองเท้าทรงนี้เลย แล้วมันไม่ใช่รองเท้าที่ผมใส่เลยแน่นอน แต่มันทำให้ผมนึกถึงรองเท้าแบบยุคแบบ Pharrell Williams อะครับเขาเคยใส่รองเท้าที่มันเป็น ski boot อะอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมนึกถึงคือ สีดำตัดขาวเชือกตรงนี้ แล้วพื้นขาวทรงข้อสูงมากๆผมนึกถึง Rick Owens ครับ ซึ่งผมไม่ได้จะบอกนะว่ามันเหมือน Rick Owens เป๊ะๆครับ แต่ว่าพอผมไปดูลองดูใน ไอ จี One Mil เนี่ย Rick Owens เป็นรุ่นที่ One Mil ชอบใส่มากเลยครับ แล้วเป็นทรงแบบนี้เลย ซึ่งรู้สึกว่าสมัยนี้มันไม่ค่อยมีให้เห็นนะครับ ถูกปะแต่ว่ามันก็จะเป็นรองเท้าที่มัน niche หน่อยแบบ Rick Owens แบบนั้นอะแต่รองเท้าที่อยู่ในกระแสจริงๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีทรงแบบบวมๆ มันมีความเป็นแบบ เก้าสิบ หรือ สองพัน สักอย่างนี่แหละ Supra อะไรเงี้ยมันจะเป็นแนวๆนี้อยู่ ซึ่งเป็นเรื่องดีนะครับ <laughs> เพราะผมรู้สึกว่าพอ One Mil เขาทำกับ Daybreak เนี่ย ผมว่าไอเดียเขาก็กดสุดเหมือนกัน ซึ่งไอเดียไม่ว่าจะเป็นของ One Mil หรือทีม Daybreak เนี่ย ก็ต้องยอมรับว่าคนที่เคาะ approve ให้อันนี้ผ่านได้เนี่ยก็ในระดับหนึ่งนะครับ จะต้องเห็นอะไรอยู่ประมาณหนึ่งอะถ้ามันไม่ใช่รองเท้าที่อยู่ในกระแสขนาดนั้น ทีนี้ผมรู้สึกว่าเออมันเป็นรองเท้าแบบวัยรุ่นวัยรุ่นอะมันเป็นรองเท้าที่มันแบบไปสุดทางมากๆเลยครับ มันเป็นสิ่งที่เราตั้งไว้มองแล้วรู้สึกว่าพอมันมีคอนเซปต์มันมีการตั้งใจทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ แล้วก็รู้สึกว่าเออมันตอบโจทย์ได้ดีในระดับหนึ่ง ให้ใส่ไหมคงไม่ใช่แนว แต่ว่าตอนที่ผมไปงานแล้วผมเห็น One Mil ใส่ ผมรู้สึกว่าโอ้โห ถูกต้องถูกต้องสุดๆ ถูกต้องทุก check box ผมรู้สึกว่าเฮ้ยรองเท้าพอมันเป็นคู่เนี้ยแล้วคนเนี้ยใส่อ่ะมันขึ้นสุดสวยสุดในงานเลยผมว่าผมใส่ผมคงใส่ไม่สวยเท่าเขาอ่ะแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันถูกต้องไปหมดเลยครับ เสื้อผ้าสไตล์อะไรเงี้ยมันคือโคตรเข้ากับ บอกบอกไม่ถูกอ่ะ พอมันเป็นแบบนั้นเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าการที่เราตั้งโจทย์แบบนึง แล้วเราพยายามจะไปถึงตรงนั้นให้ได้เนี่ยต่อให้มันไม่ใช่โจทย์ที่ทุกคนจะต้องเข้าใจเห็นดีด้วยร่วมกัน ดีมันดีไปหมดเลย ผมรู้สึกว่าใครที่เป็นแฟน One Mil แล้วก็ชอบสไตล์เขาจริงๆอ่ะน่าจะชอบอันนี้มากๆเลยมา unbox อันหนึ่งครับคืออันนี้ มันเป็นกล่องที่ที่เขาส่งมาด้วยครับ เดี๋ยวให้ดูที่เป็นถุงเท้าครับถุงเท้าเขียนว่า never give up สามสีขาว ชมพู ดำนี่ครับโอ้น่ารักนะ เป็นถุงเท้าบางๆ นิ่มๆครับ ไม่บางอ่ะ หนาแต่ว่าเนื้อเบาครับ นิ่มๆ โลโก้จะเขียนว่า I love one mil นี่ครับ collection Daybreak x one mil ครับ ผมรู้สึกอย่างนี้นะ ผมรู้สึกว่าครั้งต่อไปที่เขาจะทำหรือว่าใครที่อยากทำ collab ที่เป็นแบรนด์ไทยอะผมว่ามันไปแบบนี้ได้ พอไปงานแล้วเห็น วัน มิล เขาพูดถึงรองเท้าผมก็รู้สึกว่าตาเขาเป็นประกายประมาณนึงอะคือเขาบอกว่าแบบพอทีมงานติดต่อไปปุ๊บเขาโอเคเลยทันที เขาก็คงจะอยากทำรองเท้ามากๆ ซึ่งถ้าเป็นผมนะ ถ้ามีคนติดต่อมาแล้วผมรู้สึกว่าแบรนด์มีมาตรฐานแล้วประมาณหนึ่งประมาณเนี้ย ผมก็โอเคทันที ผมไม่ดูก่อนด้วยซ้ำเพราะว่าคือผมแค่รู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งผมได้ทำรองเท้าของตัวเองเนี่ย อันนี้คือความฝันสูงสุดในช่วงชีวิตนี้เลยจริง ๆ ครับ อันนี้ยินดีด้วยกับ วัน มิล และแบรนด์ Daybreak นะครับ อันนี้ทำได้ถึงจริงๆ คอลเลกชันนี้นะครับ ไม่ได้มีแค่นี้ครับ มีเสื้อผ้าอีกหลายๆ item ให้ไปหลายคนที่เป็นแฟน วัน มิล เนี่ยหรือชอบคอลเลกชันอันเนี้ยไปดูที่หน้าเพจของ Daybreak ได้ครับ เซตนี้นะครับ เซตทั้งหมดเสื้อผ้าจะเปิดรับ Pre-order ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ นี้นะครับ เป็น span ประมาณนี้ ซึ่งนอกจากรองเท้ารุ่นนี้เนี่ยก็จะมีรองเท้าอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่เป็นข้อต่ำเป็นตัว low ตัวนั้นมันจะออกแนวน่ารักน่ารักหน่อย วัสดุมันจะคล้ายๆกันอย่างนี้แหละครับ ผมแนะนำว่าใครจะ Pre-order ให้ใส่ให้ตรงไซส์ครับ ให้ไปดูไซส์ของรองเท้าคู่อื่นๆที่เราใส่แบรนด์อื่นๆ ดูเซนติเมตรนะครับ ผมใส่อันนี้ ยี่สิบเจ็ด เซนแล้วกำลังสบายครับกำลังดีครับ ประมาณนี้ครับ ผมถ้ามีคะแนนแบบเกรดให้กับ collaboration นี้ว่ามีโจทย์นี้ทำได้ถึงแค่ไหน ผมให้เกรด A ครับ ผมให้เกรด A จริงๆ ต่อให้มันจะไม่ใช่รองเท้าสไตล์ผมก็เถอะ แล้วผมดูข้อมูลแล้ว ผมว่าเกรด A ว่ะทำได้ถูกทำได้ถึงจริงๆครับ วันนี้ผมเอ็ม Sneaker On Sight ลาไปก่อนครับ ใครสนใจนี้ก็อย่าลืม pre-order นะครับ ยี่สิบถึงสามสิบ นี้ครับ เราไว้เจอกันวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ